พลพรรคนักปรุง พลัส
ในการทำสูตรนี้นะครับเดี๋ยวพลก็จะมีกระเทียมนะครับเราซอยไว้นิดหนึ่งก่อน กระเทียมเดี๋ยวเราจะเอาไปโขลกนะครับเราซอยไว้เล็กน้อย นอกจากนั้นเราก็จะมีหอมแดงหอมแดงนี่เดี๋ยวพลจะใส่ลงไปผัดนะครับ บางคนเขาก็อาจจะนิยมเสิร์ฟไว้ข้างๆแต่วันนี้พลจะเคล้าไปกับตัวข้าวผัดด้วยนะครับ พริกจินดานะครับแล้วแต่ความเผ็ดที่ชอบเลยพลใช้ประมาณสองเม็ดพอครับไม่เผ็ดมาก เพิ่มกลิ่นอายให้สดชื่นนะครับสำหรับมะนาวเนี่ยนะครับล้างทำความสะอาดนะครับให้ดีเพราะว่าเราจะใช้มะนาวทั้งผิวของเขาด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ซอยให้เป็นเต่าๆครับและสำหรับส่วนประกอบที่จะสร้างความกลมกล่อมในรูปแบบที่แตกต่างนะครับเรียกว่าใกล้แต่มีความแตกต่างนะครับนั่นก็คือมะกอกดำนั่นเองครับวันนี้พลจะใช้มะกอกดำมาแทนหนำเลียบนะครับเรียกว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แต่รสชาติของเขาเนี่ยจะไม่ได้เค็มแหลมนะครับจะมีความมันๆนัวๆอยู่ในนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็จะโขลกเข้าไปด้วยกันเลยครับต้องบอกว่าการมีมะกอกเครสโปติดบ้านไว้นะครับเราสามารถใช้ได้หลากหลายนอกจากเอามาเป็นส่วนประกอบของสลัดพาสต้าหรือพิซซ่าแล้วนะครับเรายังเอามาใช้ทดแทนหนำเลียบได้อีกด้วยครับผมใช้มะกอกเครสโปทั้งหมดสามสิบกรัมนะครับเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ก่อนนะครับ นอกจากมะกอกดำแล้วนะครับที่เราใช้ทดแทนหนำเลียบนะครับวันนี้แทนที่เราจะใช้เป็นหมูสับธรรมดานะครับพลใช้เป็นไส้กรอกอิตาเลียนไส้กรอกอิตาเลียนนะครับเขาก็จะเป็นหมูบดที่ปรุงรสมาแล้วด้วยเครื่องเทศสมุนไพรมากมายยังอยู่ในรูปแบบที่ดิบอยู่นะครับส่วนมากจะเป็นส่วนประกอบที่พลชอบมีติดตู้เย็นไว้เนื่องจากว่าใช้งานได้สะดวกนะฮะบางครั้งเวลาที่เราจะทานหมูสับเราไม่ต้องมานั่งปรุงรสอะไรต่างๆนานาเพราะว่าเขาปรุงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเอาละครับหลังจากที่เราลอกผิวของไส้กรอกอิตาเลียนด้านนอกออกแล้วนะครับเดี๋ยวพลจะเอากระเทียมมะกอกแล้วก็ไส้กรอกอิตาเลียนนะครับมาโขลกรวมกันครับ โขลกกระเทียมก่อนนะครับ พอกระเทียมพอแหลกดีแล้วใส่มะกอกดำลงไปครับโขลกต่อให้เนื้อของเขาพอแหลกครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไส้กรอกอิตาเลียนตามลงไปครับ โขลกให้พอเข้ากันดี ใช้ได้แล้วครับตั้งกระทะให้ร้อนนะครับใส่น้ำมันรำข้าวลงไปครับพอน้ำมันของเราร้อนแล้วนะครับใส่ส่วนผสมที่เราโขลกไว้ลงไปครับ ผัดส่วนผสมมะกอกดำกับหมูบดนะครับให้สุกครับ ใส่ข้าวสวยตามลงไปครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายพริกไทยดำเล็กน้อยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ปิดไฟครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ยกออกจากความร้อน ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป หอมแดงพริกจินดาซอย มะนาว เคล้าส่วนประกอบให้พอเข้ากันครับ แล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ ผลเสิร์ฟกับไข่ต้มยางมะตูมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นเมนูที่พิสูจน์ว่ามะกอกดำแบบฝรั่งก็ทำข้าวผัดหนำเลี๊ยบได้เหมือนกันครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ